สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นตัวเครื่องขัดหินอ่อนนะครับ ซึ่งมีลูกค้าหลายท่านสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าซื้อเฉพาะตัวเครื่องเปล่าเนี่ยจะมีอะไรแถมมาให้บ้างในชุดนะครับ ตัวขัดหินอ่อนเนี่ยจะมีสองรุ่นด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ใส่มอเตอร์ และอีกตัวหนึ่งจะเป็นรุ่นที่ใส่เครื่องยนต์นะครับ อันนี้หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจจะสั่งซื้อเนี่ยช่วยระบุให้แอดมินนิดนึงนะครับ ว่าจะนำไปใส่เครื่องยนต์หรือมอเตอร์ เพราะว่าตัวเพลาเนี่ยมันจะมีขนาดที่ไม่เท่ากัน ครับ ในชุดก็จะมีจานจับหินให้หนึ่งใบนะครับอ่ะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวฐานรองไว้สำหรับกันสะเก็ดนะครับ เวลาเราขัดเนี่ยมันอาจจะมีสะเก็ดกระเด็นออกมาได้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับอ่าครับสองชิ้นนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่แถมมากับทุกรุ่นนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวที่ประกอบมอเตอร์ เราก็จะแถมเบรกเกอร์ให้อีกหนึ่งตัวนะครับอ่าหน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อุปกรณ์เสริมเป็นจานจับใบเพชรตัวนี้ไม่ได้แถมมาในชุดนะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็คือสามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้เลยนะครับ